JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการบ้านของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กนะคะ หยิบหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย สำหรับหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีขาว มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ 18 นั่นเอง หน้าที่ 18 นะคะ จะมีเลข 18 อาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ สำหรับเลข 18 นะคะ จะมี 1 นำ 8 นะคะ เลข 1 จะอยู่ด้านหน้า เลข 8 จะอยู่ด้านหลัง ค่ะ เด็กๆค่อยๆเปิดทีละ1หน้านะคะ จะได้เจอนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กนะคะ โยงเส้นจากตัวเลข 2 เลข 2 จะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้เลย ไปยังภาพที่นับได้ 2 นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูนะคะว่าเลข 2 เขาจะเป็นตัวเลขอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย แล้วเราก็จะมาโยงนะคะ ตัวเลข 2 ไปหาภาพที่นับได้ 2 นะคะ มาดูรูปภาพที่อยู่ในวงกลมรูปที่ 1 กันเลยสำหรับรูปภาพนี้นะคะเป็นรูปภาพอะไรคะ สำหรับรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพแมวนั่นเอง ในวงกลมนี้มีแมวทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ 1ในวงกลมนี้นะคะมีแมวทั้งหมด 1 ตัว แมว 1 ตัวมีค่าเท่ากับเลข 2 ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ แมวนับได้แค่ 1 เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องโยงมาหาเลข 2 นะคะ มาดูภาพต่อมา ในวงกลมต่อมานะคะ จะเป็นรูปภาพผลไม้มะม่วงนั่นเอง ในวงกลมนี้นะคะ มีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3ในวงกลมนี้นะคะ จะมีมะม่วงทั้งหมด3ผล มะม่วง3ผล มีค่าเท่ากับเลข2ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องโยงมาหาเลข2มาดูในวงกลมต่อมาจะเป็นรูปภาพดินสอนั่นเอง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง 1 2มีดินสอนะคะ ทั้งหมด2แท่ง ค่ะ ดินสอ2แท่งมีค่าเท่ากับเลข2ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรานับดินสอได้ทั้งหมด2แท่ง เราก็จะมาโยงรูปภาพดินสอนะคะ ไปหาตัวเลข2กันเลยนะคะ เพราะว่าดินสอ2แท่งมีค่าเท่ากับเลข2นั่นเองแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ต่อมามาดูวงกลมต่อมาจะเป็นรูปภาพไก่นั่นเองในวงกลมนี้มีไก่ทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2ในวงกลมนี้นะคะมีไก่ทั้งหมด2ตัว ไก่2ตัวมีค่าเท่ากับเลข2ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาโยงรูปภาพไก่ ไปหาตัวเลข2แบบนี้เลย ต่อมามาดูวงกลมต่อมาจะเป็นรูปภาพผลไม้แอปเปิลนะคะ ในวงกลมนี้มีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3ในวงกลมนี้นะคะมีผลไม้แอปเปิลทั้งหมด3ผล แอปเปิล3ผลมีค่าเท่ากับเลข2ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องโยง มาดูวงกลมต่อมานะคะ วงกลมต่อมาจะเป็นรูปภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย มีทั้งหมดกี่คนเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2จะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายยืนอยู่ในวงกลมนะคะ ทั้งหมด2คน เด็ก2คนนี้มีค่าเท่ากับเลข2ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเรานับได้ทั้งหมด2คน เราก็จะมาโยงรูปภาพเด็ก2คนนี้มาหาตัวเลข2นั่นเอง แบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะเด็กๆก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยหรือว่าเด็กๆจะค่อยๆนับไปทีละวงกลมก็ได้นะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฟื่องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าที่19นะคะหน้าที่19นะคะจะมีเลข19อาราบิกนะคะอยู่ด้านบนฝั่งขวามือตรงนี้เลย สำหรับเลข19นะคะจะมี1นำ9เลข1จะอยู่ด้านหน้าเลข9จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กนะคะเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพที่นับได้2นั่นเองนะคะสำหรับเครื่องหมายกากบาทเด็กๆทุกคนสามารถทำได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเด็กเห็นกำแพงไหมคะ ทุกรูปภาพเขาจะมีกำแพงกั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบที่1ก่อนนะคะสัตว์ชนิดนี้ก็คือสิงโตนั่นเองในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้มีสิงโตทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ1 2ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มีสิงโตทั้งหมด2ตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะมากากบาททับสิงโตกันเลยนะคะเพราะว่าเขาให้เรากากบาททับภาพที่นับได้2นะคะซึ่งสิงโตนะคะเราก็นับได้2ตัวนั่นเอง สำหรับวิธีการกากบาทให้เด็กกากบาทใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ1อันก็พอนะคะ แบบนี้เลยไม่ต้องไปกาสิงโตทีละตัวนะคะให้กากบาทแค่1อันแบบนี้เลยนะคะกากบาทใหญ่ๆทับไปได้เลย ต่อมามาดูในกรอบสี่เหลี่ยมรูปภาพต่อมาสำหรับรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพม้านั่นเองในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้มีม้าทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ1เรานับม้าได้แค่1ตัวเพราะฉะนั้นเราจะต้องกากบาทไหมคะ ไม่ต้องนะคะ มาดูรูปภาพต่อมาในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้จะเป็นรูปภาพแมวนั่นเองนะคะ ในภาพนี้มีแมวทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ1 2 3ในภาพนี้นะคะจะมีแมวทั้งหมด3ตัวเพราะฉะนั้นเราจะต้องกากบาทไหมคะ ไม่ต้องการนะคะเพราะว่าเขาให้เรากากบาททับเฉพาะภาพที่นับได้2นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพต่อมาสำหรับรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพนกนั่นเองมีลูกนกนะคะทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ1 2ในภาพนี้นะคะเรานับนกนะคะได้ทั้งหมด2ตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะมากากบาททับรูปภาพนกกันเลยนะคะ ทีนี้ต่อมามาดูรูปภาพต่อมาในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้นะคะจะเป็นรูปภาพกบนะคะ มีกบที่เขากำลังเล่นน้ำอยู่นะคะทั้งหมดกี่ตัวมาเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ1 2ในภาพนี้นะคะ จะมีกบนะคะทั้งหมด2ตัวก็นับได้2เพราะฉะนั้นเราก็จะมากากบาททับรูปภาพกบกันเลยนะคะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะสำหรับรูปภาพสุดท้ายนะคะจะเป็นรูปภาพปลานั่นเองในภาพนี้มีปลาทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ1มีปลานะคะแค่1ตัวเท่านั้นเรานับได้1เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกากบาทนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะภาพสัตว์ที่นับได้2ก็จะมีสิงโตนะคะแล้วก็มีนกแล้วก็มีกบนั่นเองที่นับได้2กากบาทแค่3ภาพนี้ก็พอนะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลย สำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าที่20นั่นเองหน้าที่20นะคะจะมีเลข20อาราบิกนะคะอยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยสำหรับเลข20นะคะจะมี2นำ0เลข2จะอยู่ด้านหน้าเลข0จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กนะคะระบายสีภาพและเขียนตัวเลขนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพกันก่อนสำหรับรูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆจะเป็นรูปภาพลิงเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่าในหน้านี้มีลิงทั้งหมดกี่ตัว1 2ในหน้านี้นะคะจะมีลิงทั้งหมด2ตัวแสดงว่าลิง2ตัวจะต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ ลิง2ตัวจะต้องมีค่าเท่ากับเลข2เหมือนตรงนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับด้านล่างนะคะเขาให้เด็กนะคะเขียนตามรอยปะตัวเลข2นะคะแล้วก็ระบายสีรูปภาพลิงทั้งหมด2ตัวนี้ให้เสร็จให้เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะกันก่อนนะคะแล้วค่อยระบายสีนะคะ สำหรับวิธีการเขียนตัวเลข2นะคะ จะเริ่มจากด้านบนตรงนี้เลยนะคะ โค้งหัวเป็ดนะคะ หรือว่าโค้งไปด้านหลังนั่นเอง แล้วก็ลากเฉียงลงมาด้านล่าง จากนั้นก็ลากตรงไปด้านหลังแบบนี้เลย ก็จะกลายเป็นเลข2นั่นเอง ตัวต่อมาค่ะ โค้งหัวเป็ด แล้วก็ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง แบบนี้เลย เขียนง่ายมากๆเลยนะคะ โค้งหัวเป็ดหรือว่าอาจจะโค้งไปด้านหลังก็ได้นะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง โค้งไปด้านหลัง ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงไปด้านหลัง โค้งไปด้านหลัง ลากเฉียงลงมาด้านหน้า แล้วก็ลากตรงไปด้านหลังแบบนี้เลยสำหรับบรรทัดที่1คุณก็ได้เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมามาดูบรรทัดที่2กันต่อเลยนะคะ โค้งไปด้านหลัง ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงไปด้านหลัง โค้งไปด้านหลัง ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงไปด้านหลัง โค้งไปด้านหลัง ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงไปด้านหลัง ตัวต่อมาค่ะ โค้งไปด้านหลัง ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงไปด้านหลัง แล้วก็ตัวสุดท้ายกันเลยนะคะ โค้งไปด้านหลัง ลากเฉียงลงมาด้านหน้า แล้วก็ลากตรงไปด้านหลัง สำหรับหน้านี้เลข2ครูเฟื่องก็ได้เขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาระบายสีรูปภาพลิงกันเลยนะคะ ลิงครูเฟื่องจะเอาเป็นตัวสีน้ำตาล เด็กๆอยากได้ลิงสีอะไรเด็กๆก็สามารถระบายได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องระบายสีเดียวกันกับครูเฟื่องก็ได้นะคะ ระบายสีรูปภาพลิงกันเลย แล้วก็มาระบายลำตัวของเขา ลำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาระบายที่หางของเขานะคะ แบบนี้เลยสำหรับหน้าของเขานะคะเขาก็จะไม่ได้ระบายให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเพราะว่าเขาก็กลัวจะปิดหน้าเขาหมดนะคะแต่ว่าเด็กๆสามารถระบายสีรูปภาพหน้าลิงได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้ก็อาจจะระบายไม่ค่อยสวยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆระบายให้สวยๆกว่าของครูเฟื่องได้เลยนะคะ ค่ะและลิงตัวที่2ครูเฟื่องจะให้เด็กๆได้ระบายสีได้ด้วยตนเองนะคะ ค่ะและถ้าการบ้านนะคะเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ